เก่า
ฮะ
ใส
บ่เอา
นี่นี่นี่ตัวเก่า
ไหน
อ๋อโตเก่า
นี่นี่นี่ตัวเก่าตัวเก่า
นะ
อาจารย์ว่าไหนก็
ตัว
เอาไปทีมรวด
เอาไปทิม
ตัวนี้เอา
อือเอา
เอา
ไปโยนทีมโลด
ไหม
จักเป่าจังสัน
อุ้มหน่อย
เอาอ่ะอาจารย์จะเอาทิ้งจริงไหมลองดูอาจารย์ผมจะให้อาจารย์ดูนะ
โละโละทิมเขียนไหม
ให้อาจารย์
โละทีมเขียนไหมเอาทิ้งเลย
อ่า
อ่ะทิมเลย
เห็นไหม
เออฟาดทีมรวด
ทิมเลยทิมกับป้าไปเลย
จังซี่เต้ฮะ
โอ้โห ไหนเนี่ยครับ
อัน
เอาก็ให้วิ่งเก้าละบนล่างคือเก่า
วิ่งเก้าน่ะวิ่งเก้ากับ
วิ่งเก้าคือเก้า
เออ
มี
ตัว
ก็ยังว่า
เฮ้ยอุ่น
เดิมไม่ได้เปลี่ยน
อยู่ในวิ่งเก้า
ใจอุ่นใจ
อืม
ไม่ได้เปลี่ยน
อาจารย์ว่าบ่ต้องกลับซื้อบนล่างเอาเลยก็กลับเปียงเงิน
อืมครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอานะ
งวดที่แล้วให้ตรงๆใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
อืมอืม
ครับ
ก็คือเลข
แปดห้า
แปด
แปดห้า
ห้านะครับงวดแล้วแปดห้า
นะครับงวดที่แล้วให้แปดห้า
ไม่ไม่ต้องกลับเลย
ตรงตรงๆไม่ต้องกลับนะ
ไม่ต้องกลับ
อืม
นี่เราตื่นเต้นตื่นเต้น
อืม
เราคอยกันเยอะแยะมากเลย
อ่ะ
อืม
นะ
อ่ะเดี๋ยวงวดนี้จะได้ตัวไหนเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับ
คราวที่แล้วเที่ยวที่แล้ว อาจารย์ให้ไปแล้ว
ให้ไปแล้ว
ให้แล้ว
แต่ยังไม่ได้ฟันธงบ่ได้บ่ได้
อืม
อ๋อ
เน้นบ่ได้วงกลม
ครับ
อืม
นี่
มาตามโค้งสุดท้ายเลย
มาใหม่โค้งสุดท้าย
อืม
ถือว่าเที่ยวนี้เป็น
สุดท้ายและท้ายสุด
สุดท้าย
ครับ
สุดท้าย
อาจารย์จะคัดให้
อืม
สุดท้ายแล้ว
อาจารย์
จะคัดให้
เด้อเนาะ
บอกว่า
ในเหลือหน่อยลงสิบ่ครับ
ทิ้ง
เออ คัดให้มันเหลือหน่อยลงนะ
อ๋อครับ
ให้ FC มั่นใจบัดนี้
ครับ
ครับ
เที่ยวก้อนนี่
ชุด ชุดสับขาหลอกได้ครับอาจารย์ชุดใส่
อยู่อยู่ไสครับอยู่นี่บ่
โว้ยอยู่นี่เดียวนี่นะ
ไหน
อ๋อนี่อันนี้คือคลิปที่มาตามตอนแรกเนาะ
อืม
เนี่ย
อืม
อันตัวนี้สิ
เออ เอาไปทีมรวดนี่ อันนี้
ครับ
ไหน
บ่เอา
ให้เบิ้งพื้อให้
บ่เอาตี
แต่
บ่เอาเอาไป
ให้ผมเบิ้งน้ำแน่แต่ว่า
อันนี้ อันนี้ อันนี้ตัวเก่า อันนี้ตัวเก่า
ฮะ
ใส
บ่เอา
นี่นี่นี่ตัวเก่า
ไหน
อ๋อโตเก่า
นี่นี่นี่ตัวเก่าตัวเก่า
นะ
อาจารย์ว่าไหนก็
ตัว
เอาไปทีมรวด
เอาไปทิม
ตัวนี้เอา
อือเอา
เอา
ไปโยนทีมโลด
ไหม
จักเป่าจังสัน
อุ้มหน่อย
เอาอ่ะอาจารย์จะเอาทิ้งจริงไหมลองดูอาจารย์ผมจะให้อาจารย์ดูนะ
โละ โละโละทิมเขียนไหม
ให้อาจารย์
โละทีมเขียนไหมเอาทิ้งเลย
อ่า
อ่ะทิมเลย
เห็นไหม
เออฟาดทีมรวด
ทิมเลยทิมกับป้าไปเลย โอ้โห
จังซี่เต้ฮะ
คือกิ่งแห้งเดี๋ยววะ
เอาแต่ว่าอาจารย์บอกว่า
เอา
ตัวเลขเนี่ยอยู่ในหันละบ่หัน แต่ว่าจะให้
เออ
ครับ
เขียนไหมซื้อๆ
ให้เขียนเอาไหม
เออให้เขียนเอา
อ๋อ
มัน
ไหม
มันอันนั้นมันตะโดนแล้ว
มันจะโดนแล้วบัดนี้เอาใหม่สุดๆ
มันบ่ อืม เขียนไหมมันจังเล่าใจ
ใหม่สดๆโอ้
ครับ
อืม
ยอันนี้นี่อันนี้เด้อ
เอาอาจารย์บอกเด้อบาทนี่
เออ
ขยำเลยเด้อเดี๋ยวหาว่า
แล้ว
อาจารย์บอกเด้อผมที่เขียนแล้ว
ผมบ่ได้ขยำ อัน
อ้าว
FC เตรียมตัวเขียนไปพร้อมกันนะครับโค้งสุดท้ายแล้วนะครับบ่มีอีกนะ
นี้ยำเลยดินี่ยำเลยดิยำเลยดิ
บ่มีโค้งโค้งสุดท้ายแล้วเด้อ FC บัดนี้
ครับอาจารย์ ปล่อยแล้วงวดนี้ลงทุนได้เลยนะครับ
อืมลงทุนได้
อ่ะอาจารย์
ตัวใดเนี่ยล่ะครับอาจารย์
มีจังไหนเนี่ยครับ
เอาก็ให้วิ่งเก้าละบนล่างคือเก่า
วิ่งเก้าน่ะวิ่งเก้ากับ
วิ่งเก้าคือเก้า
เออก็
มี
ตัว
ยังว่า
เฮ้ยอุ่น
เดิมไม่ได้เปลี่ยน
อยู่ในวิ่งเก้า
ใจอุ่นใจ
อืม
ไม่ได้เปลี่ยนไปไหน
อุ่นใจอุ่นใจ
บ่ได้เปลี่ยน
เก้า
อ่าอุ่นใจอุ่นใจอยู่
เก้าตัวเดิมนะครับอันเก้าเอาทิ้งเขียนไม่ซื้อดอกเอาพี่น้อง
อืม
อืม
เขียนไปพร้อมกันเนาะ
ครับ
วิ่งเก้าบนล่างเนาะอาจารย์
แม่นเก้าบนล่าง
ครับ
เออ
อุ่นใจอุ่นใจอยู่
อ่า ต่อไปจังไหนครับ เอา
เก้า
สามตัว
สามตัวก็เอาเก้าห้าศูนย์เด้อ
เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์
แมน
เออเดี๋ยวไปเบิ่งอันนี้ก่อนเนี่ย
เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์นี่
อาจารย์ฝันได้ฮอดหกตัวหุ่นเดีย
โอ้
ได้หกตัวนั่นน่ะ
ครับ
เออ
เอ ด
ฝันเมื่อคืนนี่โยมมาจากร้อยเอ็ดมื้อนี่ก็ว่า
เป็นเป็นสูตรผสมความฝันได้บัดนี้
เออบทผสมมันว่าเขาเรียกเขาเรียกคำนวณหมดเลย
อืมครับ
เขาเหล็กหมดเลย
โยมมาจากร้อยเอ็ดมื้อนี่น่ะ
ครับ
เพิ่นเพิ่นฝันเมื่อคืนนี่
ย้ำเนี่ยย้ำทิ้งเนี่ย
อืมอาทิตย์
เพิ่นฝันเมื่อคืนเนาะ
เอ้า ฟัง
เราเพิ่นค่อยมาหาอาตมานะ
ครับ
อืม
ฝันว่ามีคนมาบอก
ครับ
เก้าศูนย์โอ้ไอหาศูนย์
ครับ ครับ
อืม
ฝันว่ามีคนมาบอกเด้อหาศูนย์
ครับ
เพราะถ้าเพิ่นโยมสิกลับล่ะ อาจารย์เขียนเลขให้เพิ่นเก้าห้าศูนย์เพิ่นตกใจเลย ตรงความฝันโยมที่มาจากร้อยเอ็ดมื้อนี้
โอ
เพิ่นขน้ชิงลุกเลยเพิ่นว่า
ตรงความฝัน
แม่นตรงความฝัน
ของของโยมใช่ไหม
ของโยมที่มางวดที่แล้วเพิ่นฝันได้แปดห้าแล้วก็ตรงเลขพระอาจารย์
ครับ อืม
งวดนี้เพิ่นมาฝันได้เมื่อคืนนี้เพิ่นก็มาหาพระอาจารย์เลยเพิ่นได้หาศูนย์แต่
ครับ
อืม
อาจารย์บ่ฮู้เลยว่าเพราะตาอาจารย์เขียนเลขให้โยมแล้ว
อืม
เก้าหาศูนย์เท่านั้นแหละสามตัวเพิ่นคนชิงลูกเลยเพิ่นว่า
ครับ
ครับ
อืม
อืมถ้าเพิ่นถ้าหวยออกตัวนี้เพิ่นสิมาเฮ็ดเทคอนกรีตให้เองนี่
ปาด
โอ้ครับ
ในในวัดนี่
เมื่อกี้หกตัวตัวใดนะครับ
เพิ่นว่า
อาจารย์ฝันว่าได้หกตัวบ้างบ้างหัน
ได้หกตัวสี่สี่หกเก้าห้าศูนย์เหรอฝันได้หกตัว
เอาผม ผมจะเขียน ผมจะเขียนไปน้ำเนอะหกตัวนี่
สี่
อืม
สี่หก
เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์
แมน
อ่า เขียนตัว
ฝันได้ฮอดหกจำได้ฮอดหกตัวเลย
หกตัวถ้าผู้ใดสิไปหาก็ไปหาเนาะ
อืม
แล้วว่าผู้ใดเจอพอ
อืม
แต่แต่แต่สามตัวนี่ของอาจารย์
สี่สี่หกเก้าห้าศูนย์
อืม
นี่เก้าห้าศูนย์เนาะ
เก้าห้าศูนย์
แสดงว่าอาจารย์ตัดออกมาจากหกตัวนี่เนาะ
ครับ
เออ
หกตัวเต็มเต็มนี่เขียนให้พี่น้องเบิ่งอยู่ตัวสีแดงๆนี่เด้อสี่สี่หกเก้าห้าศูนย์อ่ะ
แม่ยิ่งได้มาบอก เป็นแม่ยิ่งมาบอกพระอาจารย์
โอ้ครับ
อ่านบ่ท่าน
เอา ย่านบ่ทัน
อาจารย์ อาจารย์ก็มั่นใจคือเก่าเหรอเด้อนี่
ครับ
ครับ
อีหลีจังไดกับเขาเลย
เอาสองตัวได้ออาจารย์บัดนี้
สองตัว
เก้าห้า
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 ครับ
อืม
ตัวเก่าเนาะ
เก้าสอง
เก้าสอง
อันนี้
หนึ่งห้า
กับตัวเก้าเบิดเลย
หนึ่ง
ตัวเก่าตัวเก่า
ตัวเก่ามืด
หนึ่ง
อ๋อ
นั่นละ
ห้า
ตัวเก่ามืดแต่สลับแต่สลับอัน
แต่แต่ว่าหมูนั่น
อืม
นั้นอันอ่าเก้าหก
อืม
เก้าหกอ๋อโอเค
บ่เอาบ่เอาเก้าหกบ่เอา
เก้าหกบ่เอาแล้ว
เก้าหกว่า
ตัด
อืม
เอาแล้ว
ทิม
ตัดทิ้งไปแล้ว
บ่บ่ อืมเอาเก้าห้าเก้าสองหนึ่งห้า
เอา เต็ม
แค่นั้นละ
อืม ครับ
มันสิหลายโพด
อืม เอาครับ เขียนแล้วเรียบร้อย
เขียนแล้วเรียบร้อย
เสีย อาจารย์ว่าบ่ต้องกลับซื้อบนรางเอาเลยก็กลับเปียงเงิน
อืมครับ
ซื้อบนรางเอา
ให้ ให้ไปบนล่างเอา
ไปบนรางเลยเลี่ยง
บ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับก็กลับมันเปียงงบประมาณ
เอางวดงวดงวดว่าหันออกแปดหา
แปดหา
อืมบ่ต้องกลับเลย
งวดนี้เก้าหา
เก้าหาเอา
บ่ต้องกลับ
เอา
เรียกออกบ่ไกลกันหมดคันบ่มีเก้านี่อาจารย์นี่บ่สันฮอดเขาวะ
เอ
เขาแรง
อืม
เข้าแรง
อ เขาแรง
สันหอดเขาแรงแต่ว่ามีเก้า
อาจารย์อาจารย์เรา
เออ เขาแรง
อาจารย์เราติดมุกเออตลกตลก
เอ อ
อ่ะพี่น้องเขียนเรียบร้อยแล้ว
ติดมุกติดมุก
ผู้ใดเขียนไปพร้อมกันครับแอดมินมึงหันกะจะได้
เอา ครับ
ผู้ใดได้
ตัวเลขไปแล้วเนาะ
อีหลีคันวิ่งเก้านี่บนล่างจังไดก็ได้
อ่ะ
ครับ
ครับ
ผู้ใดบ่
คือคือให้วิ่งแปดว่างั้นล่ะ
ครับ
แปดบนล่าง อาจารย์ให้วิ่งแค่ตัวเดียวแค่นั้นเด้
ครับ
เออ
ผู้ใดบ่ทันได้เขียนกับเบิ้งเลยบาทนี่อ่ะพี่น้องที่ถ่าดู
เพื่อเพื่อมันสิออก
เอาไก่ก็ยังว่าคันว่าออกอีออกออก
อ้าวอ้าว อ้าว เบิ่งดีๆเด้ตังน้ำ
นี่นี่
บ่อยู่
ถังให้แล้วเด้
ลองลองเออบางทางไงล่ะ
บ่อยู่
อ่าตังน้ำถังให้แล้วเด้
ครับ
อ่ะนี่
เบิ่งเอา
อ๋อ
อ่ะพี่น้อง
นี่นี่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งเอาเบิ่ง
มีแค่
โอ้
เอา
นี้
ไก่กับคันว่าออกออกล่ะสองเทือ
มีแค่นี้มีแค่นี้นะคร
ออก จังใดก็ออก
ับนะครับ นะครับ
ฟันธงโค้งสุดท้ายแล้ว
ของแท้ว่างั้นของ
สาม
ของแท้
แท้
เทือล่ะไก่นี่
เนี่ยของแท้
อ่ะ
เน้นไปเลย
ของแท้เด้อ
เน้นเก้าหานี่
ครับ
อืมครับ
ซื้อบนล่างหวยบ่บ่ต้องกลับเลย
อืม
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
ซื้อ
ให้เปลืองตังค์
แต่ก็กลับไปซื้อ
บนล่าง อืม
อ๋อ
บ่ต้องกลับเลยเด้อ
นะ
ครับ
FC เอ้ยบ่ต้องกลับอ่ะอืม
ไม่ต้องกลับแต่ก็ขอให้กลับไปซื้อ
เออ
อืม
เอาแคปพี่น้องแคปแคปแคป
ใครซื้อแล้วก็กลับไปซื้ออีก
อืม
โอ้
อืม
ซ้ำอีก
ซ้ำอีกรถ
อืม
ฝนตกบ่ซ้ำบ่ได้เฮ็ดหน้าคือเพิ่นว่าเด้
ซื้อแล้วซื้ออีกเนาะอาจารย์เนาะ
ว้ายเก้าหาเพิ่นซื้อแล้วซื้ออีกเพิ่นว่าโยมว่า
ครับ
เพิ่นโทรมาเพิ่นซื้อแล้วซื้ออีกเก้าหา
โอ้ยออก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 
อ่ะพอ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 
กับหาศูนย์นำเด้อเลขฝันเด้อโยมเอ้ย
เก้า
โอ้หา
เลข
ห้าศูนย์แล้ว
ศูนย์
เออเก้าหาศูนย์
ก็ห้าศูนย์เด้อตัดเอาด้วย
ตัดเอาน้ำหาศูนย์
อืม หาศูนย์นี่คือว่าฝันเมื่อคืนนี่เลยล่ะ ฝันเมื่อคืนนี่โยมแม่ออกมาจากร้อยเอ็ดเพิ่นก็ได้หาศูนย์อาจารย์เขียนให้เก้าหาศูนย์เพิ่นขนชิงลูกเลยเพิ่นว่าฝันได้ตัวเดียวกั้น
โอ ครับอ่ะโอเค ดูนานแล้ว
มันสิหลายตัวเนี่ยแต่ว่าหั่งเลขมันก็มีลางมีบนเนาะหามันถือลางถือบนนะ
ครับ ครับ
โอ้
อืม
บางทีออกล่างออกบนเลยเดี๋ยวนี้
ว่าไอ้เนาะเฮ็ดได้เอาบัดนี้
ครับ
ก็ตามนี้แล้วกันนะครับก็เรามาตามตัวเลขของ
เออ ผู้ใด
อาจารย์กว้างนะครับ
เห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
ครับ
ครับ
คืออาจารย์ว่าล่ะสุคลิปมันละผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
ครับผม ครับผมอ่ะอันนั้นเป็นย้ำทีมแล้ว
เอาทีมเขาป้าแล้ว
ครับทีม
อันนี้คือของแท้
ของแท้แล้ว
อันนี้ของแท้
ล่าสุดแล้วนะครับ
ล่าสุดฟันให้แล้ว
ล่าสุด
งวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อพี่น้อง
อ่ะ